เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม พี วี ที เอช นะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruit นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างผลไฟที่ยังไม่ตื่นกับผลไฟที่ตื่นแล้วนะผมว่ามันจะมี skill หรือ damage แตกต่างกันยังไงนะผมว่ามันจะสวยขึ้นแค่ไหนนะผมหรือมันจะอ่าไม่สวยนะครับผมโอเคนะผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมอ่ารหัสที่มีผลไฟที่ยังไม่ตื่นนะครับผมจะเป็นรหัสผมนะครับนี่เลยเห็นไหมก็ส่วนอ่าผลไฟที่ตื่นแล้วนะผมจะเป็นรหัส ไอ พี พี นะครับผมแล้วก็ตันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาลองผลไฟที่ยังไม่ตื่นก่อนเลยนะครับผม skill แรกนะครับผมจะเป็น Fire Bullet นะครับผมเป็น skill Fire Bullet ที่ยิงลูกกระสุนไฟนะครับออกจากมือทั้งสองข้างนะครับผมใส่ศัตรูอย่างรวดเร็วและรุนแรงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูเลยเห็นไหมมันจะชาร์จนี้แล้วก็ ปล่อยไปอย่างนี้นะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับครึ่งหลอดเลยครับผมอ่ายิงซอมบี้ครึ่งหลอดเลยนะโอเคเดี๋ยวโอ้โหทำไมมัน อันนี้วะเดี๋ยวเปิดฮาคิสังเกตก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ยิงไปนะครับ โอ้โหหลบได้หลบได้เป็นไงล่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะเดี๋ยวเราต้องซ้ำอีกสักหนึ่งทีนะครับผมโอเควุบ อย่างนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะผมโอเคอ่าตอนนี้ผมได้อัพค่า stat อ่าแบ็คไอเป็น Blox Fruit นะครับผมเป็นอ่าพันสี่ห้าสิบนะครับผมคือตันแล้วนะครับผมโอเคดูพอเรายิงขึ้นฟ้านะมันจะเป็นยังไง นี่เป็นไงเป็นลูกกระสุนออกไปนะผมโอ้โหไกลมากครับผมดูดิ โอเค อ่าเรามาดู skill ต่อมานะครับผมก็คือ Fire Beam นะผมก็คือไอเป็นการปล่อยพลังอ่าเป็นไฟที่เป็นแบบแท่งใหญ่ๆยาวๆนะครับผมไปฝั่งโน้นนะครับก็คือ Fire Beam ก็คือแสงเลเซอร์ไฟใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับคอยดูนะครับผมเดี๋ยวผมซูมไกลก่อนเออเล็งปุ๊บไม่นะครับผมโอ้โหอย่างเท่นะครับผมแล้วก็ damage ก็ ไม่แรงเท่า Fire Bullet เท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถใช้ combo ได้นะครับผมผลไฟก็มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะผลผลแรงๆก็คือผลแมกมานะผมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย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 นี่ นะครับโอเคโอ้โหฆ่าอย่างง่ายดายนะผมบอกเลยโอเคนะครับผมมาดูที่ skill ต่อมานะครับผมก็คือ Fire อ่า column อะไรนี่แหละเออเอาเป็นว่า Fire column นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเลยครับผมอ่า Fire column นี้มันก็คืออ่าแสงลงมาจากฟ้านะผมเป็นเหมือนแท่งเสาอะไรสักอย่างนี่ครับผมเป็นเหมือนเตาแก๊สเออไฟตรงเตาแก๊สนะผมบางจุดนะครับผมแล้วก็สามารถ combo ได้เลยนะครับผมนี่ปล่อยอ่า Fire Beam ไปแล้วก็ Fire Bullet แล้วก็รอ cooldown สักนิดนะครับผมถ้ามันมีสามท่านะมันก็ยากนิดหน่อยนะผมแต่ถ้ามีทั้งสี่ท่านะครับผมมันก็จะแบบอ่าแป๊บเดียวชุดเดียวตายนะครับผมโอเค Fire Beam นี่ โอ้โหอย่างแรงนะผมกระเด็นไกลมากนะผมทำให้ศัตรูกระเด็นไกลมากนะผมโอเคนี่เป็นไงตายไป โอเคเรามาดูที่ skill ต่อมาแล้วผมก็คือ Fire Bomb นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นลูกไฟใหญ่ๆนะผมเดี๋ยวผมขอลากไอ้พวกซอมบี้ก่อนนะผมโอเค มาเราจะลากซอมบี้มารวมตัวกันนะผมแล้วก็จัดการด้วยไฟอ่า fire bomb นะครับผมโอเค เฮ้ยมีมีคนตีเจ้าทะเลครับนะเห็นไหมจะมีหัวไอ้เจ้าทะเลอยู่โอ้โห อันนี้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง ไปแจมแล้วแหละโอเคเดี๋ยวผม skill ผลักก่อนนะครับผมเพราะว่า skill fire bomb เนี่ยมันค่อนข้างที่ใช้เวลาในการชาร์จนะผมมันก็จะทำให้ศัตรูตีเราได้นะครับเนี่ยเป็นไงตูมนะครับผมโอ้โหอย่างแรงโอเคนะครับผมแต่ผมคิดว่า skill ที่แรงที่สุดก็คือจะ fire bullet นะครับผมโอเคนี่มันทำให้กระเด็นนะผม ใน fire beam ไปนี่เป็นไง แล้วก็ fire bullet นะครับผมแตกไปหนึ่งนะครับโอเค มามาเดี๋ยวเราชาร์จ skill รอ skill ก่อนนะครับรอ skill fire bomb ก่อนนะโอเคเออตอนไหนมันจะ reset เนี่ยมันนานนะผมค่อนข้างที่จะนานนะผมแต่มันไม่ค่อยแรงเท่า fire bullet เท่าไหร่นะผมว่าโอเค มา ชาร์จไป อุ้ยปล่อยไปตูมนะครับผมโอ้โหระเบิดอย่างแรงนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมส่วน skill สุดท้ายนะครับผมจะเป็น skill ไฟไฟก็คือเป็นการบินนะครับผมนี่เป็นไง โอ้โหบินอย่างเท่นะครับผมแต่มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูอ่าผลไฟที่ตื่นแล้วกันเลยนะผมว่าจะเป็นจะเป็นยังไงนะผม skill มันจะสวยขนาดไหนครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับรหัสที่เป็นผลไฟที่ตื่นแล้วนะครับผมดู skin ไอ เอ พี พี มันแต่งอวตารนะครับโอ้ยังโอ้โหยังโก้นะครับผมโอเคเฮ้ยเงินมีสิบเอ็ดล้านเลยแล้วโอ้โหดูมันอัพค่าดิโหตันเกือบหมดเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมอันนี้คืออะไรวะ melee dragon เป็นอ่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> เป็นอ่าท่าโจมตี dragon นะโอ้อย่างที่ของมังกรนะครับ อืม โอ้บิเซนโตะด้วยมีบิเซนโตะด้วยนะผมนี่เป็นไงอย่างเท่อุ้ย เฮ้ยเท่ว่ะมาเรามาดูที่ skill ผลไฟนะครับผมโอเคนะครับอ่ามาที่ skill แรกนะผมก็คือ skill F skill บินนั่นเองดูการบินนะครับผมอุ้ยเร็วขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะครับโอเคอืมบินเร็วขึ้นนะผมแต่เอฟเฟกต์อะไรยังเหมือนเหมือนเดิมนะผมโอเค เดี๋ยวมามาข้างนอกมี เอ็น พี ซี ให้ตีไหม ไหนวะนี่ไงเจอละ มานะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดฮาคิก่อนนะครับผมนี่เป็นไงฮาคิเต็มตัวนะครับผมดัมเมียมเลยนะครับผมโอเคมาที่ skill แรกนะครับผมจาก Fire Bullet นะครับผมเปลี่ยนเป็น Burning Blast นะครับผมโอเคมันจะเป็นยังไงมาดูกันเลย วิ มีการชาร์จอ่าที่มือนะครับผมหนึ่งข้างแล้วก็ โอ้โยนไปนะครับผมโอ้โหเป็นการเหมือนโยนระเบิดนะครับผมโอเค เราลองหมัด dragon ดูอุ้ย อุ้ยแรงนะแรงนะเนี่ย ในโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มันมีไอ ตัวนั่นด้วยวะเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้นะนี่ปิดฉากด้วย Burning Blast นี่เลย ปาระเบิดไปโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ โอ้โห ถึกนะเนี่ยเดี๋ยวเราลอง damage นะผมเท่าไหร่ เออเอา อะไรครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะครับผมที่มันเป็นไฟมันจะได้รับ damage ด้วยนะครับผมโอ้ถือว่าดีเลยนะครับผมมาดูที่ skill ต่อมานะครับผมเป็น Pro มีอะไรบัสอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับผม มากด X ไปนี่เป็นชาร์จสองมือนะครับผมแล้วก็ปล่อยไปโอ้ย อุ้ยแรงนะครับผมโอ้โหเท่มากนะครับผมอันนี้น่าจะแรงกว่าอันเดิมนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรเอ่อเยอะแยะเลยดูดูดูนะครับผมทุกคนดูนะครับมืดปูมนะครับผม โอ้โห skill เอ้ย เอฟเฟกต์อย่างเท่นะครับผมแต่ ความแรงน่าจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะผมโอ้นี่มันโดนโดน Burning Blast ไปนี่เป็นไง โยนระเบิดไปหนึ่งทีแล้วก็ นี่ โอ้โหอย่างเท่นะครับผมดูว่ามันจะมีไอ้ไฟไฟตรงนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็น damage อีกชั้นหนึ่งนะผมแต่ถ้าเราผลที่ยังไม่ตื่นมันจะไม่มีนะครับนี่เป็นไง นี่เป็นไงโอ้โหอย่างแรงมาดูที่ skill ต่อมานะผม Flaming Vortex นะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองใช้ดูเลยนะครับผม เอ็น พี ซี มา โอ้โหเป็นพายุไฟนะครับผมโอเคเป็นพายุไฟโอ้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมโอเคอุ้ยเอฟเฟกต์สวยมาก นะผมแต่ดูเหมือนว่าผลที่ตื่นแล้วนะผมมันจะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นไฟเวลาเราใช้ไปมันจะมีไฟที่อยู่กับพื้นใช่ไหมทำ damage กับศัตรูได้อีกนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็มีนะครับ ดูว่าจะมีทุก skill เลยนะเออมามาพายุไฟปุ้มขึ้นโอ้โหอย่างที่มาดูที่ skill ต่อมานะผม Flame Destroyer นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอ้เป็นชาร์จลูกบอลนะครับผมโอ้โห มีอะไรแดงๆอยู่ข้างๆลูกบอลด้วยผมโอ้โคตรเท่นะผมแล้วก็โยนไปเลย โอ้ตูมโอ้ โอ้โหแล้วก็มี skill ไฟเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมโอเคเหมือน อ่า skill ทั่วไปเลยโอเคอุ้ยมันก็แรงอยู่นะเดี๋ยวลอง skill แรกดูนะครับผม ตูมโอ้โหร้อยหกสิบห้าอันนี้เท่าไหร่ ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ damage อีกโอเค อันนี้ damage อ่ามันไม่สามารถเป็นอ่าตัวเลขได้แบบ เป๊ะๆนะครับผมเพราะว่ามันจะมีอ่าเอฟเฟกต์ไฟที่ทำ damage อีกนะผมเห็นไหมโอเคนะครับผมนี่พายุพายุเพลิงแล้วก็ นี่เลยลูกบอลไฟตูมโอ้โห มันใหญ่ขึ้นนะผมวงอ่าของการทำลายมันใหญ่ขึ้นนะครับผมโอเค โอ้ โคตรสวยนะผม skill นี้โอ้โห ถือว่าเด็ดจัดนะผมผลไฟ แต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมแต่ก็มันก็ก็กลางๆนะผมส่วนที่จะเอามาฟาร์มก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับดู โอ้โหอย่างเร็วนะผมเร็วขึ้นนะผมแล้วก็มีอะไรกลมๆอ่าตามตูดด้วยนะครับผมเห็นไหมจะเป็นวงวงวงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคอุ้ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมถือว่า สวยใช้ได้เลยนะผมนี่เป็นไง โอ้โหสวยเกิน อ่า โอ้โหสุดยอด นะผมไม่มีอะไรจะพูดเลยสุดยอดเกินนะผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงมีเท่านี้นะผมถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ